I'm an easy.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่วงของ Positive Thinking by สิงห์ Corporation นะฮะ ขอบคุณมากสำหรับผลิตภัณฑ์ตราสิงห์นะครับที่ทำให้เรามีเรื่องราวมาพูดคุยกันนะครับหลาย
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
ๆ เทปที่ผ่านมาจะเป็นมุมวิธีความคิด วิธีการทำงานของแขกรับเชิญเรานะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราอาจจะจับประเด็นเหตุบ้านงานเมืองนะครับ
อืม
ประเด็นฮอตฮิตในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะฮะมานั่งคุยกัน
อืม วันนี้เป็นเรื่อง
วันนี้เป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ของลดความอ้วน
อืม
รู้สึกตอนนี้มันเยอะมากนะครับทั้ง
จริงๆแล้วกินได้นะ แต่ว่ากินแล้วก็ต้องออกกำลังกายด้วยค่ะ
ครับ
คือคือบางยี่ห้ออาจจะไม่มีผลอะไรเลย หมายความว่าไม่มีเอฟเฟกต์คืออาจจะไม่เหนื่อยไม่หายใจ เขาเรียกอะไรหายใจไม่เป็นปกติอะ
อืมอืม
เออหรือบางยี่ห้ออาจจะแรงหน่อยคือแบบกินแล้วอาจจะถึงขั้นช็อกก็ได้มึนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม มึนมึนหัว อย่างเราสองคนเคยครับ เคยทดลองครับ
อืม
เราก็กินเราก็ลองลองกินแต่ไม่ได้คือเราออกกำลังกายกันไง
อืม
แต่เราอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงทดลองกินปรากฏกินปุ๊บปากชา
ค่ะ
ปากแห้ง
อืม
เวียนหัวคลื่นไส้เกือบน็อกกัน
ค่ะ อืม
ก็เคยเป็นนะครับ ผลที่ตามมาหลังจากการกินเป็นเรื่องของ yoyo effect อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
อือหือ
ยังไม่พูดถึง
อืม
พูดถึงเรื่องผลของการกินก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยการการกินยาลดความอ้วนเองนะครับ มันอยู่ที่วิธีคิดมากกว่า เราควรต้องเปลี่ยนวิธีคิดนะ
อือหือ
การจะหุ่นดีสุขภาพดี หุ่นสวยนะครับ
อืม
มีอกเอวสะโพกนะครับ อย่างที่ผู้หญิงก็ชอบหรือว่า
อยากมีอกไปทำค่ะไปทำไปทำ
เอออยากมีอกเฮ้ยโธ่อันนั้นคือศัลยกรรมสมัยนี้มันไม่ใช่เรื่องผิดหรอกนะ คือก็ใช้ให้มันเหมาะกับตัวเองใช้ให้มันถูกเรื่องถูกราวนะครับ
ค่ะ อืม
อกเอวสะโพกครับ อกทำได้ครับ เอวสะโพกยากกว่า
ได้เหมือนกันแต่ออกกำลังกายไง
เออออกกำลังกายดีกว่าอย่างผู้ชายเองอย่างเงี้ยครับเอ่อมีพุงใส่อะไรไปแล้วมันติดมันดูไม่ดูไม่ค่อยเท่ดูไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่
ค่ะ
ลดครับลดอาหารลดเบียร์ลดเหล้านะครับอย่าเอ่อลดลดนะผมไม่ได้หมายว่าห้ามกินนะครับลดเบียร์ลดเหล้าของทอดของมันนะครับน้ำอัดลมเนี่ยตัวดีเลยนะฮะ
อืม อืม
ถ้าคุณคุมอาหารได้หลักการง่ายๆครับเหมือนเราสองคนหลักการง่ายๆกินเท่าที่ใช้ถูกไหม
ก็ก็ก็ใช่ด้วยแต่ถ้าวันไหนอยากกินเยอะๆก็ก็ต้องออกกำลังกายเยอะนะ
ก็ชดเชยไง
เป็นปกติค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นลดปริมาณการเกิดการเสียชีวิตหรือเอ่อเป็นอันตรายต่อร่างกายสำหรับคนที่รับประทานอ่ะ
อืม อืมเพราะว่าจริงๆแล้วกินเข้าไปเนี่ย มันไปสะสมแน่นอนค่ะตับไตของคุณ
อืม
นานๆเข้าพังค่ะ
อืม
อืมทำงานหนัก
ครับ
แน่นอน
เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะหยิบผลิตภัณฑ์ลดความอ้วนเราไม่ได้เราไม่ไปทำร้ายคนขายนะครับใครอยากขายขายนะครับแต่ผมพูดในแง่มุมของผู้บริโภคเองเปลี่ยนวิธีคิดครับ การออกกำลังกายจะทำให้คุณมีหุ่นสวยอย่างถาวร
อืม อืมใช่แล้ว
ผมใช้คำนี้นะครับ
แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าออกวันเดียวเดือนเดียวปีเดียว
อืม
มันจะอยู่กับเราไปตลอดคุณต้องทำให้มันเป็นกิจวัตรประจำวันนะคะ
ทำเป็นนิสัย
เหมือนเรากินข้าวอะว่าคุณยังกินข้าวได้ทุกวันเลยทำไมออกกำลังกายไม่ได้ทุกวันล่ะ
เออ นะครับเราส่งเสริม
อืมต้องทำมันไปตลอดจน คุณหมดลมหายใจอะค่ะ
ครับเพราะมนุษย์ถูกออกแบบร่างกายมาให้เป็นแบบนี้
อืม ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามทีที่มนุษย์ไม่ได้ใช้ร่างกายนะครับ นั่งทำงานอย่างเดียว อยู่หน้าโต๊ะคอมนะครับ เดินแค่ขึ้นลงบันไดก็เหนื่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คุณก็จะเริ่มมีการสะสมของหลายๆอย่างในร่างกายทำให้สุขภาพย่ำแย่
ไขมันคอเลสเตอรอลความดันเบาหวานโอ้ยเยอะค่ะ
แล้ว อืม อืม เพียบ นะเพราะฉะนั้นลดปริมาณการ
ค่ะ
ใช้ผลิตภัณฑ์ลดความอ้วนหรือยาลดความอ้วนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หันมาออกกำลังกายเพื่อหุ่นสวยอย่างถาวรกันนะครับ วันนี้ขอบคุณมากสำหรับสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะฮะพบกันใหม่อาทิตย์หน้าในช่วงของ
ค่ะ
Positive Thinking by สิงห์คอร์ปอเรชั่น ครับ ขอบคุณมากๆครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
I'm an easy rider.
ค่ะกลับมาช่วงนี้เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องจะไปจะไปเรียนกาแฟ
ครับ มิลเชค อ๋อเออมีก็มีกาแฟใช่ก็เลยบอกว่าให้ไปเรียน
<laughs> เรียนทำกาแฟ
drip ใช่ไหม
เออเรียน drip ขับรถ drip ใช่ไหม
ทุยไม่ใช่เรียนกับ
ไม่ใช่
drip กาแฟแบบกาแฟทำมือแบบยุคโบราณเออ
อ๋อ เอออ่า เออแล้วที่ที่นี่เราจะมาขโมยสูตรมิลเชคได้ไหม
อ่ะเดี๋ยว ใช่ได้เต็มที่เลยเดี๋ยวให้เลยเขียนแบบแล้วก็เดี๋ยวส่งบิลไปเก็บที่เฮียแฮก ไม่ไม่เดี๋ยวสอนฟรีเดี๋ยวโอ้โหน้องรักขนาดนี้
แมน วู้
เดี๋ยวเราจะมาว่ากันก่อนมิลเชคคืออะไรสมัยก่อนมิลเชคเนี่ยมันเริ่มที่ปีประมาณ
มามิลเชคคืออะไร เออ
พันแปดร้อยแปดสิบห้าแต่ต้องบอกก่อนนะว่าตัวเลขอาจจะคลาดเคลื่อนก็อย่าว่ากัน
เฮ้ยมัน มันมีมานานแล้วเหรอ
มีมานานแต่ก่อนเนี่ยมิลเชคเนี่ยไม่ใช่เป็นของหวานกินทานเล่นกันอย่างที่เป็นนะ
อ่ะ
จริงๆมิลเชคสมัยก่อนใส่แอลกอฮอล์ใส่ไทยมันเป็นเหมือน
ฮะ ไอมิลเชคอะนะ
เออใช่มันเป็นเหมือนแบบเครื่องดื่มชูกำลังสมัยก่อน
อือหือ
คือสมัยก่อนยังไม่มีเครื่องปั่นเขาก็มาตีกวนให้เข้ากันอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
มันก็พัฒนามาเรื่อยๆจนปีแบบช่วงช่วงยุคพันเก้าร้อยคนก็เริ่มแบบมันก็เลยเริ่มปรับเปลี่ยนมาเป็นแบบใส่ช็อกโกแลตใส่อ่ายุคที่มีเริ่มมีไอศครีมอ่ะ
ค่ะ
ใส่วานิลาใส่สตรอเบอรี่
อืม
หลังจากยุคพันเก้าร้อยปีพันเก้าร้อยยี่สิบกว่า
ค่ะ
เริ่มมีเครื่องปั่นเครื่องแรกของโลก
อืม
มิลเชคมันเลยเริ่มแพร่หลายเพราะว่ามันสามารถพัฒนาทำเป็นอย่างอื่นได้เป็นไอศครีมปั่นเป็นอะไรเป็นเครื่องดื่มมาบ่งบอกได้ถึงความเป็นชนชั้นอเมริกันชนชาติอเมริกันเพราะว่าเอ่อคือมันถูกแพร่หลายจนแบบในยุคพันเก้าร้อยห้าสิบต้นต้นสี่สิบ
อ๋อ อืมค่ะ อือหือ
ห้าสิบเนี่ยมันถูกเข้าไปอยู่ใน diner
ค่ะ ที่เมย์เห็นคือที่เมย์เห็นตอนเนี้ย
เป็นเมนูที่ อืม
มันเลยกลายเป็นไม่มีแอลกอฮอล์
signature ใช่
เออมันเลยกลายเป็นแบบใส่นมช็อกโกแลตวานิลาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ เนี่ยยุคนั้นนะมันก็จะมาในแก้วเขาเรียกว่าแก้ว Y shape แก้วแบบเนี้ยมันก็จะเป็นเห็นเป็นในเหมือนเราดูหนังอ่ะเราก็จะมีไอ้มิลเชคปั่นเครื่องปั่นเครื่องแบบสแตนเลสแบบเนี้ย
อือหือ ค่ะ อ๋อ
เครื่องเป็น tower นี่คือเครื่องปั่นมิลเชคมิลเชคไม่ได้ปั่นเครื่อง Moulinex แบบเครื่องปั่นแบบอย่างนี้นะ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
เนี่ยอย่างเงี้ยไม่ใช่นะเพราะว่า speed พวกเนี้ยมันมันแรงมากมิลเชคไม่ได้ใส่น้ำแข็งด้วยเดี๋ยวเราจะว่ากันว่า
อ้าว
ดั้งเดิมสูตร original มันเป็นยังไงไอ้อย่างนั้นมันคือเป็นเครื่องดื่มปั่นที่เวลาปั่นโกโก้โกโก้ทานอะไรเงี้ยมันจะใส่น้ำแข็งอันนั้นก็คือเขาเรียกว่าเครื่องดื่ม
ทำยังไงอะ ค่ะ อ่าฮะ
frozen อีกแบบหนึ่งมันจะไม่ใช่เป็นเครื่องดื่มแบบ
อือหือ
shake อย่างนี้ทีนี้สมัยก่อนมันอาจจะใส่เป็นแบบ
อืม
shake แบบอย่างนี้ก็ได้เออมิลเชค
อืมเออใช่ต้องเขย่าอะไรอย่างเงี้ย
หรือหรือเขย่าอีกแบบหนึ่ง
ไม่ใช่
เดี๋ยวเรท R มากเลยเนี่ย
เออ
ดูดูไม่ดีดูผิด look ยังไงไม่รู้
เหรอ
แต่ทีนี้อันนี้ก็คือเครื่องแบบโบราณนี่วันนี้เราจะพูดถึงว่าเราจะทำแบบแนว old school old fashion
อ่าฮะ
ลักษณะคือสูตรเนี่ยจะเป็นสูตรแบบอเมริกันเลย
ไม่แล้วถ้ามันไม่ใช่น้ำแข็งมันจะเย็นเหรอคะ
มันเย็นฮะเพราะนมมันต้องแช่เย็นไอศครีมเย็น
อ๋อ
มันจะไม่ได้เย็นแบบจี๊ดขึ้นสมองแต่มันจะเย็นในลักษณะเหมือนว่าเรากินนมเย็นุ่
อ่าฮะ น มๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
นุ่มๆใช่เย็นไอศครีมอุณหภูมิ
อืมค่ะ
เอ่อหรือบางคนก็จะบอกว่าเหมือนกินไอศครีมละลายอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ก็คืออันนี้มันก็เลยเป็นที่มาของมิลเชคในแบบเขาเรียกว่าเอ่อแนวคลาสสิกวันนี้เดี๋ยวเราจะลองทำสัก สองสาม เมนูดูไหมเป็นแนวแบบ
ได้ได้ค่ะ
โอ s คูลจริงๆเลยคลาสสิกเลยนะ
โอเค เมนูแรกคือ
เมนูแรกวันนี้เราจะทำมอลต์รู้จักมอลต์ไหม
มอล
มอลต์
คล้ายๆเมาไหม
มอลต์เออกินแล้วจะเมาไม่ใช่มอลต์เนี่ยอ่ามันคือ นึกไม่ออกนึกถึงไมโลโอวัลตินสมัยก่อนเรากินนะ
เออมันเหมือนกันไหมว่าจะทำ
อ่านั่นคือมอลต์ใช่แต่ว่ามอลต์นี่คือ white malt
อ๋อมา อืม
อ่าคือ white malt อันนี้ก็จะเป็นผง white malt สีขาวๆ เราก็จะทำเป็น classic malt milkshake
ค่ะ
อันนี้เป็นเมนูคลาสสิกของคนอเมริกันตั้งแต่ยุค สี่สิบ ห้าสิบคนอเมริกันจะทำง่ายคือลักษณะมีอะไรอยู่ในครัวอยู่ในตู้
อืม ก็
เทใส่ไปปรับสูตรไป
อ๋ออ๋อ
shake ได้หมดกินได้หมดเหมือนกันนะมิลเชคจะขายไม่ได้เลยถ้าไม่มีตังค์
อ่าฮะ แล้วตังค์มันเกี่ยวอะไร
เอาตังค์ซื้อนมไงสวัสดีว่าไปซื้อมาเลย
ไม่ต้องซื้อแล้วมีแล้วนมอ่ะ
มีเยอะไปด้วยนะนั้นน่ะ โอเค ส่วนผสมสำคัญของมิลเชคเลยคือนมกับไอศครีม
น้อยไปนะ ค่ะ
อ่าช่วยถือสิน้อง เดี๋ยววิญญาณอาจารย์ยิ่งศักดิ์จะเข้าสิงแล้วนะ
นมสดปะเนี่ยไม่สด
จะคั้นสดๆเลยไง
บ้าเหรอ
สมัยเด็กๆเคยเล่น
อ๋อ
ไม่ได้ตดนะ
ตดทำไม
ไม่ได้ตดนะเดี๋ยวปล่อยก่อนให้มันคลายความเย็นสักพักหนึ่งเพราะว่ามันจะแข็งมาก
เอ๊ะมันไม่ละลายเลยเหรอ
ไม่ละลายหรอกอากาศมันหนาวนี่เราอยู่แคลิฟอร์เนียนะ
เหรอเปิดกี่องศาเนี่ยแอร์
เออ อ่ะอันดับแรกเลยส่วนผสมขาดไม่ได้นม
นม
หนึ่งแก้วเปิดเข้าไป ประมาณนี้พอเพราะเราจะทำประมาณหนึ่งแก้วนะ
อ๋อขีดแรกใช่ไหม
ใช่ใส่นมเป็นหนึ่งขีด นมก็แล้วแต่ชอบนะครับว่าชอบนมอะไรกัน
ถ้าเป็นเราถ้าเราเปลี่ยนเป็นสตรอเบอรี่อะไรอย่างงี้ได้ป่ะ
ว่า ได้นะแต่ส่วนมากเราใส่ไซรัปนะนี่ไอศครีม
อ๋อแต่ไซรัปราสเบอร์รี่เอ้ยสตรอเบอรี่อะไรอย่างงี้ได้ไหม
ก็แล้วแต่ใช่